มีสีอะไรบ้างคะ
มีสีอะไรบ้างคะ
มีสีอะไรบ้าง
มีสีอะไรบ้าง
คุยกันรู้เรื่องรู้เรื่องแล้วข้างหน้าเนี่ยจะเห็นว่ารู้หมดแล้วรู้เรื่องหมดแล้ว
เพียงแค่เราเข้าใจ เพียงคนอื่นในโลกนี้
Yeah, pictures, please. Look up. Yeah. Millie, look up. Millie. Millie, look up. Right.
อยากให้เธอได้สัมผัส กับความห่วงใย ที่มี ให้เธอ ได้ยินเสียงของพระเจ้า
맞아요. 우리 동네 갔다가
แม่วันนั้นผมก็รู้ว่า ผมก็คิดถึงแม่
找到了，把那个大象啊。
刘姐，刘姐，刘姐，紧跟我。哪儿呢？
หน้านิ่งมากอะ
Going regard to the Chiang Mai.
ว่าเก๋ จับไปเนี่ย มันจะปุ่นก็สิบเซนจะปุ่น ว่าจะต้องการก็ใส่ก็10%เนี่ย เอากัน
เอางี้อ่ะ
ขอบคุณนะเจ้า ถ้าวันนี้อยากจะวาดรูปเหมือนนะเจ้า การกุศลตอยสำหรับค่ำคืนนี้ ด้านข้างด้านหลังคุณแม็กนะเจ้า ตอนนี้เก้าอี้ว่างแล้วนะเจ้า รายได้ทุกบาททุกสตางค์สร้างองค์พระพิฆเนศนะเจ้า เชิญได้เลยนะเจ้า เรียนเชิญ
How much is it? How much is it?
อย่าปล่อยมือ อย่าปล่อยมือ อาจจะเดินหลงทางถ้าห่างกัน อย่าปล่อยมือ อย่าปล่อยมือ เดินหน้าเลยเจ้า เดินหน้าเลยเจ้าทุกท่านเจ้า ด้านนี้เดินหน้าเลยเจ้า ขอร้องช่วยสัญญา อีกสักครั้งให้เชื่อมั่น ว่าไม่มีวันจากกันจะได้ไหม มือจับมือใจเหนี่ยวใจเคียงเธอ อย่าพบเจอปัญหาไม่เป็นไร ถึงไหนไม่สำคัญ บนทางฝันอันยาวไกล ขอแต่เธอเคียงข้างไปตลอดทาง ขอแต่เธอเคียงข้างไปตลอดทาง ขอบคุณเจ้า ยินดีเจ้านะเจ้า อย่าปล่อยฮื้อ งานเพลงอัลบั้มชุดที่ 1 แต่ว่าวันนี้ผลงานเพลงที่นำมาจำหน่ายจะมีแต่ชุดใหม่และชุดเก่าๆ นะเจ้า ที่ท้อแท้ ขอเพียงแค่คนหนึ่ง จะคิดถึงและคอยห่วงใย ในยามที่ชีวิตหม่นหมองร้องไห้ ขอเพียงมีใครปลอบใจสักคน ในวันที่โลกร้าง ความหวังไม่ว่าง มันขาดมันหาย ใครจะช่วยเติม เพิ่มพลังใจ ให้ฉันได้เริ่มต่อสู้อีกครั้งบนหนทางไกล กำลังใจจากใครหนอ ขอเป็นทานให้ พัดให้ไฟ ให้ชีวิตได้มีแรงใจ ให้ดวงใจ ลุกโชนความหวัง กำลังใจ จากใครหนอ ขอเป็นทานให้ฉันได้ไหม ดังหยาดฝน บนฟากฟ้าไกล ที่หยาดริน สู่พื้นดินแห้งผากำลังใจอยู่ในชุดนี้นะเจ้าชุดล่าสุดดนตรีกวีชีวิต กำลังใจ
สายถนนคนเดินเชียงใหม่นะครับ
จากใครหนอ
ด้านบริการครับ
ขอ เป็นทาน
ท่านที่เป็นเจ้าของรถอีซูซุนะครับสีบอล
ให้ฝัน ให้ไฟ ให้ ชี วิ
กระบะ
ตได้มี
หมายเลขทะเบียนกรุงเทพฟฝา 6999 นะครับ
แรงใจ ให้ ดวงใจ ลุก
ท่านจอด
โชนความหวัง
ไว้ที่วัดศรีสูงเปิดไฟ
กำลังใจ
ลากไว้นะครับ
จากใครหนอ
ขอคือมาปิดไฟนะครับ
ขอ
ท่านที่เป็นเจ้าของรถอีซูซุสีบอลกระบะ
เป็นทาน ให้ฉันได้ไหม
ทะเบียนกรุงเทพมหานครฟฝา 6999ที่จอดอยู่ในวัดศรีสูงครับเปิดไฟลากไว้นะครับ
ดังหยาดฝน บนฟากฟ้า ไกล ที่หยาด
แล้วก็ต่อไป แถมกรรมหนึ่งของรถที่จอดอยู่บนลานประตูท่าแพนะครับ
สู่พื้ นดินแห้ง ผา
ซึ่งได้ประกาศไปแล้วว่ารถของคุณสุจน
ก
ขอไปที่ หน้าโรงพักของเมืองเชียงใหม่ครับ ท่านที่เป็นเจ้าของรถเก๋งนิสสันนะครับ3 ล้อเน้นนะครับ ที่จอดอยู่บนลานกาแฟขอคุณไปหาที่รถของคุณในเวลานี้โดยเฉพาะรถของคุณสุจนนะครับจราจรเปิดฝากประกาศ ต่อไปครับเรื่องคนหายนะครับ เด็กชายกิติ
ให้ตะวัน
หาภัย
ลับไป
ติภูมินะครับ เด็กชายกิติหาภัยติภูมิหาไลติภูมิหรือน้องเฟิร์นน้องบีมนะครับ
ไกล จากขอบฟ้า เสียงเพลงลา
ใส่เสื้อสีขาวกางเกงล่มสีน้ำตาล
แววมา กับสายลม
ตอนนี้ขอไปหาคุณแม่
ดังสอง
ที่รออยู่หน้าวัดชัยวัฒน์เกียรตินะครับ
ล่องลอย
เด็กชายกิติหาไล
ปลิดปลิวไป ตามลม
ติภูมิหรือน้องบีม
ลมความฝัน
ใส่เสื้อสีขาวกางเกงล่มสีน้ำตาลตอนนี้คุณแม่รออยู่ที่หน้าวัดชัยวัฒน์เกียรติขอไปหาคุณแม่ด่วนนะครับ
พัดไป ไกล จากบ้าน
แล้วก็แถมเรื่องหนึ่งตามที่กองบริการเสียงสายได้ประกาศไปว่า วันนี้กองบริการเสียงสายขอเป็นสื่อ การในการประชาสัมพันธ์
บนเส้นทางฝันไกล
ขอเชิญชวนพ่อค้าแม่ขายและทุกท่านที่ไม่เอางานถนนคนเดิน
ไป
ได้ช่วยเหลืออาจารย์ศรีกัญญาทองสุขซึ่งตอนนี้ท่านเป็นกรรมการถนนคนเดินนะครับแล้วก็ช่วยเห่ลืองานถนนคนเดินเอามาโดยตลอดตอนนี้ท่านได้ป่วยเป็นอัมพฤกษ์อัมพาต
สู่จุดหมา ย คำสุดท้าย แม ป่า ยังได้ยิน ไม่เคยลืมเลยสักคำ
บ่สามารถจะเดินไปทางใดได้ต้องนั่งบนล้อเข็น
ตราบที่หัวใจ
ตอนนี้ชีวิตกำลังทุกข์ยากลำบาก
โกยติ่ง ถ้อยคำนั้น
นะครับบ่มีเงินจะกินจะใจนะครับ
ยังได้ยิน
ต้องพึ่งญาติน้องอย่างเดียวฉะนั้นจึงขอไหว้วอน
รักและห่วง
มาทางกองบริการเขืตต่างๆขอช่วยกันสื่อ
ค นแร้งแห้งเปลี่ยว
ขอให้กรรมการถนนคนเดินเอาทุกโซนครับ
หัวใจ ลูกยังอุ่น
มาช่วยกันรณรงค์จากพ่อค้าแม่ขายคนละ
ควา มรักไม่เคยจาง
30 บาท แล้วนำมาร่วมเป็นกองบริการในโครงการเขาจะเลี้ยงรอบผู้ยากจนต่อไป
ห่างกันแสนไกล
ในโซนที่หนึ่งผมขอฝากไปทางคุณอำนาจคุณวันเพ็ญคุณประสิทธิ์เป็นผู้ดำเนินการ
ดวงดาว ห่างกัน แสนไกล
ตัวที่สองขอฝากคุณ
ไกล
พงศ์ คุณวันชัยนะครับ
แสนไกล
และก็คุณอำนาจกับคนหนึ่ง
หัวใจ อยู่
โซนสามขอฝากไปยังคุณประทุมคุณคมจิตคุณไพบูลย์แล้วก็คุณยิ่งรัตนา กันในยามที่ทุกข์ยากลำบากที่สุดของชีวิตเพราะอาจารย์ศรีกัญญาก็อายุเป็น70กว่าแล้วก็ต้องมาทุกข์ยากยามเฒ่านะครับฉะนั้นกรมกุศลจะได้ช่วยปกปักคุ้มครองพ่อแม่พี่น้องทั้งหลายสำหรับท่านที่ไม่เอางานถนนคนเดินต้องการจะช่วยเหลืออาจารย์ศรีกัญญาก็สามารถติดต่อบริจาคได้ที่กองบริการเขตต่างๆของพ่อค้าแม่ขายเอาทุกคนช่วยเสียสละกันนะครับ ขอขอบพระคุณครับตอนนี้ปิ๊กมาที่เวทีการแสดงเอาต่อ
หัวใจแม่ยังอุ่น ความรักไม่เคยจาง ห่างกันแสนไกล
คนที่แอน
ศิลปินจริงเลยนะเธอ